ความรู้ทั่วไปและหลักการเกี่ยวกับการจัดจำหน่ายและบริการ การจัดจำหน่าย Distribution หมายถึงการเคลื่อนย้ายสินค้าหรือบริการพร้อมกรรมสิทธิ์จากผู้ผลิตไปยังผู้บริโภคคนสุดท้ายหรือผู้ใช้ทางอุตสาหกรรม โดยมีสถาบันคนกลางเช่นตัวแทนจำหน่ายพ่อค้าส่งพ่อค้าปลีกเป็นต้น ทำหน้าที่อำนวยความสะดวกระหว่างการเคลื่อนย้าย สถาบันการตลาด 1. คนกลางประเภทต่างๆ เช่นพ่อค้าส่งพ่อค้าปลีกตัวแทน 2. ธุรกิจที่ทำหน้าที่กระจายสินค้าเช่นธุรกิจขนส่งการคลังสินค้า 3. ธุรกิจที่ให้บริการทางการตลาดเช่นสถาบันการเงินกิจการที่ให้คำปรึกษาด้านการตลาดบริษัทโฆษณา โครงสร้างช่องทางการจัดจำหน่าย เป็นการจัดประเภทของคนกลางในช่องทางการจัดจำหน่ายอย่างเหมาะสมกับลักษณะของธุรกิจลักษณะของสินค้าลักษณะของคู่แข่ง ตัวอย่าง ช่องทางการจัดจำหน่าย 1. ระดับ ผู้ผลิตพ่อค้าปลีกผู้บริโภค ช่องทางการจัดจำหน่าย 2. ระดับ ผู้ผลิตพ่อค้าส่งพ่อค้าปลีกผู้บริโภค นโยบายช่องทางการจัดจำหน่าย 1. นโยบายปล่อย Gravity Policy 2. นโยบายควบคุม Control Policy 3. นโยบายการขายตรง Direct Sale Policy 4. นโยบายการตลาดทางตรง Direct Marketing Policy 5. นโยบายดึง Pull Policy 6. นโยบายผลัก Push Policy วันนี้ขอจบเนื้อหาเพียงเท่านี้นะคะนักศึกษาอย่าลืมทบทวนเนื้อหาและทำใบงานด้วยนะคะคลิปหน้าพบกับเนื้อหาใหม่สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะอาจารย์ Voranooch Paengkaeo